จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมี Chainsawman ได้ดูแลผม เมื่อเขาได้ดูแลผมทำให้ร่างของเขานั้นอัปเกรดที่โหดขึ้น อย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe และไปชมคลิปกันเลย โอ้ทำไมมันมีสัตว์อะไรตายอยู่ตรงนี้วะเนี่ยนี่น่ะเหรอร้านค้าที่ให้ลุงบ้วยมาซื้อของเนี่ย
เมื่อไหร่รถไฟจะมาสักทีเนี่ย
สวัสดีครับลุงว่าแต่นี่คือร้านค้าเหรอครับ
อ๋อแกก็เห็นดูสิมันมีของวางไว้อยู่ข้างหน้าน่ะลองเข้าไปดูสิถามฉันทำไมน่ะ
โอ้ถามไม่ได้เลยหรือไงเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลสวัสดีครับโอ้ทำไมมันขายแต่ของแปลกๆวะเนี่ยนี่มันของอะไรเนี่ยโอ้แล้วเกลืออยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้หวัดดีลูกค้าโอ้ตกใจหมดเลยสามารถเลือกชมได้เลยนะมีอะไรก็สามารถถามฉันได้เลยฮะ
โอเคครับมีอะไรที่มันดีมันมีแต่ฮอทดอกตัวนี้น่ะ
โอ้ฉันคิดว่าฉันต้องฆ่าคนสักหน่อยละเฮ้ยหมอนั่นน่าสนใจดีนะ
มันทำอะไรน่ะ
อย่าเฮ้ยอย่าก็ตายซะฮ่าฮ่า
นี่มันอะไรน่ะเดี๋ยวนะ ทำไงดีเนี่ยมันฆ่าคนอย่างนั้นเหรอนี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้หวัดดีฮะอ๋อเชิญเลือกได้เลยนะมีอะไรสงสัยทำได้ผม พร้อมที่จะบริการฮะ
ดูนั่นสิมันมีหัวอยู่ข้างหลัง ในถุงนั่นน่ะฮะหัวลุงบ้วยด้วยเหรอเนี่ย
ไม่มีอะไรนะไม่ต้องสงสัยหรอก
ผมไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนสิโอ้โหซื้ออะไรก่อนสิ
ไม่แล้วผมไปแล้วติด
โอ้ แกจะหนีไปไหน
ผมกลัวนะ
โอ้กลัวหัวข้างหลังนั้นอย่างนั้นเหรอ มันก็แค่เป็นสิ่งของที่ฉันจะเอามาขายนะ
ไม่นะผมไปก่อนแล้ว
หยุดนะ
มันจะตามผมทำไมเนี่ยเฮ้ยหยุดตามฉันได้แล้วนะเฮ้ยทำไงดีเนี่ย
ฉันจะฆ่านาย
เฮ้ยผมต้องแอบก่อนแล้วล่ะเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย
ฉันไม่ได้เห็นมนุษย์อย่างแกนี่มานานแล้วล่ะสินะแกจะหนีไปไหนแกหนีฉันไม่พ้นหรอกนะ
เฮ้ยทำไงดีเนี่ย ถ้าสมมติมันจับแล้วก็ตัดหัวผมเหมือนที่มันตัดหัวลุงบัวเนี่ยทำไงล่ะเนี่ยเฮ้ย
แกจะหนีไปไหนล่ะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ยแกจะหนีไปไหนฉันจะฆ่านายเฮ้ยเวลเวลเวล
เสียงใครน่ะ
เสียงใครบ้าที่ไหนไม่มีหรอกโฮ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 หวัดดี
โหนั่นมัน Chainsawman นี่
Chainsawman อะไรบ้ากันเฮ้ย แกตายซะ โอ้ไงมนุษย์น้อย
สวัสดีครับ
ฉันจะมาดูแลนายเอง
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรฉันจะดูแลนายให้แข็งแกร่งเพราะฉันก็จะได้อัปเกรดร่างตัวเองด้วยเหมือนกันเราไปจัดการศพมันกันเถอะ
ได้เลยฮะ
เอาละรีบตามฉันมาเรามาขุดศพไอ้หมอนี่กันเถอะเราจะฝังมันไว้ใต้ดินเพื่อไม่ให้ทุกคนนั้นรู้ว่าเราฆ่าตัวนี้ตายนะ
แล้วผมกลัวนะผมไม่อยากจะทำอะไรอย่างนี้เลยนะ
ไม่ต้องกลัวสิไอ้หนูเนี่ยเดี๋ยวฉันจะขุดหลุมให้นะ
ผมช่วยไหมฮะ
โอ้ไม่เป็นไรฉันมีเลือดอยู่ในมือแน่นอนว่าฉันสามารถขุดมันได้เร็วที่สุดเหมือนมันไม่เหมือนมนุษย์แน่นอน
แล้วไอ้หมอนี่มันจะเกิดขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะฉันดูเหมือนว่ามันจะ นี่มันหัวลุงบ้วยผมมีด้วยนะ
ลุงบ้วยแกอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะมันอาจจะเอาหัวใครมาก็ได้ที่คล้ายลุงบ้วยของแกน่ะ
อื อย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าตัวของมันนี่หนักชะมัดเลยอะนะฉันคิดว่าฉันควรที่จะให้พลังกับนายนะเอานี่ไปซะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหนี่พลังอะไรเนี่ย
แกลองใช้ดูสิ
อ๋ออย่างนั้นเหรอผมมีพลังโอ้ยโอ้เดี๋ยวนะนี่ผมสามารถใช้พลังหยิบบล็อกอะไรเลยก็ได้เหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นนะแกสามารถหยิบไอ้ตัวนี้ได้ด้วยนะลองดูสิ
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่ได้นะเอ้ยได้แล้วว้าวโคตรเจ๋งเลยเฮ้ยโอ้ตัวมันหนักชะมัดเดี๋ยวนะโอ้ว้าวตัวมันขยับอยู่ใต้นั้น
อ๋อเก่งมากอย่างนั้นฉันขอถมดินไว้ก่อนละกันนะเผื่อว่าคนมันจะเห็นนะ
ว้าวผมมีพลังให้ด้วยนะ
แน่นอนและฉันก็จะได้อัปเกรดร่างของฉันด้วยเลยยังไงเล่า
เกรดอย่างนั้นเหรอว้าวโคตรเจ๋งนายกลายร่างเป็น Chainsawman อะไรเนี่ย
ตอนนี้ฉันกลายร่างเป็น Chainsawman Robot แล้วล่ะ รีบไปกันเถอะไปหาที่อยู่ของฉันน่ะ
แน่นอน
เอาละเอาละรีบตามฉันมานี่คือที่อยู่ใหม่ของฉันเองอะนะ
โอ้นี่นายสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
โอ้โหดูนั่นสิว้าว
โอ้นี่นายแค่เปลี่ยนร่างนายก็มีที่อยู่ใหม่เลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเมื่อฉันกลายร่างอีกร่างใหม่ฉันก็จะมีที่อยู่ใหม่ มันสร้างโดยอัตโนมัตินะ
โอ้ทำไมมีต้องมีแกะกับวัวด้วยนะเนี่ยโอ้นี่มันอาวุธอะไรวะเนี่ยนี่มันอาวุธดิจิตอลยุคใหม่เลยอ่ะ
อ๋อใช่มันก็มีอย่างนี้แหละนะแต่เมื่อฉันอัปเกรดอีกฉันก็จะมีสิ่งใหม่ๆอีกเข้ามา
โอ้มีน้ำยาด้วยนะเอาไว้ทำอะไรเหรอฮะเนี่ย
ฉันคิดว่าน่าจะซ่อมแซมร่างสภาพจิตใจของฉันนะ
อ๋อแล้วนี่ล่ะ
นี่ก็น่าจะเป็นฉันสามารถเอาตัวอะไรบางอย่างที่อะไรก็ได้อะนะที่ไม่ใช่ฉันนะเข้าไปอยู่ข้างในนั่นแล้วก็จากนั้นจะทำให้มันกลายร่างเป็นตัวอะไรสักอย่างที่ผสมกับเหล็กหรืออาวุธอะไรพวกนี้นะสินะ
โอ้อย่างเจ๋งอ่ะงั้นถ้าสมมุติว่าผมขอได้ไหมเนี่ย
ฉันคิดอยู่นะว่าฉันจะให้นายนั้นกลายร่างเป็นเลื่อยที่ผสมอยู่อย่างนี้นะ
จิตนะเลื่อยให้พยายามเหมือนนายอย่างนั้นเหรอ
น่าสนใจดูใช่ไหมล่ะ
โอ้ยทำไมพูดติดขัดบ่อยชะมัดเลยอ่ะ
เอาละนายเข้าไปในนี่เด้อนายเข้าไปในห้องนี้เลยนะ
ได้เลยฮะแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งทำอะไรผมนะ เฮ้ยโอ้ย แต่ดูเหมือนว่าร่างของผมนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยอะนะ
เอาละคราวนี้ฉันคิดว่าน่าจะใช่แล้วล่ะเฮ้ย
เฮ้ย อย่า
โอ้นายสำเร็จด้วยโอ้ร่างของฉันก็อัปเกรดขึ้นด้วยฮะโอ้โหโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ย
โอ้อย่างงั้นเหรอเดี๋ยวนะทำไมโอ้ยมันเหมือนมีเลือดติดอยู่ในมือผมน่ะ
แต่จริงๆแล้วมันติดอยู่ในร่างกายของนายนะมันไม่ได้ถือเล่นๆนะ
ว่าแต่ฉันขออาวุธนี่หน่อยสิ
เฮ้ยอย่านะ
ฉันอยากจะได้นี่ลองเล่นดูว้าวโคตรเจ๋งว้านี่ไฟไหนดูสิเยอะ
รีบตามฉันมาเราจะไปที่สนามรบกัน
รอฉันด้วยสิโถ่รีบไปไหนเอาหายไปแล้วอะอดเร็วเลยเยอะ ฮะ
เฮ้ยนี่แกคือตัวอะไรเนี่ยโอ้ยเจทีวีมานี่เร็วเข้า
นี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าที่นี่มันคือที่ประลองไงเล่าที่นี่มีแต่ตัวสัตว์ประหลาดมากมายฉันคิดว่าฉันจะพานายน่ะไปเจอกับสัตว์ตัวหนึ่งนะ
ตัวไหนอะนี่มันหมาป่านี่นะ
ใช่หมาป่าตัวนี้นี่แหละคือหัวหน้าที่อยู่ที่นี่เขาจะหาคนที่มาประลองและคนที่ชนะก็จะได้รับรางวัล
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอ
ใช่นายควรได้ลองลงนะ
แน่นอนเพราะว่าผมนั้นมีพลัง <laughs>
เอาล่ะทุกคนสวัสดีวันนี้ฉันมีตัวไอซ์บอลที่อยากให้ทุกคนนั้นแนะนำเอามันตายได้ไงเนี่ยไม่นะ
ตัวอื่นได้ไหมผมพร้อมที่จะต่อสู้ทุกตัวเลยล่ะ
ฉันคิดว่าใครพร้อมแล้วก็มาต่อสู้กันเลยใครฆ่าได้เดี๋ยวฉันจะให้รางวัลเจทีวีไอ้ฆ่ามันเลยฉันจะรอดูห่างๆ
อย่างนั้นเหรอเปอร์เนี่ยนะ
แหมนายอยากจะต่อสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ
ก็ได้อยู่นะ
งั้น เราก็มาต่อสู้กันเลยสิ
ได้สิย่าว้าว
ฮ่าฮ่ากันตายแน่
ใจเย็นสิฉันมีไฟเยอะ เอ้ย เอ้ยเป็นไงเล่า
โอ้เจทีวีแกฆ่ามันได้มารับรางวัลที่นี่สิ
โอ้แกอัปเกรดด้วยอย่างนั้นเหรอ
อ๋อขอบใจมากเลยนะมนุษย์ที่แกมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราไม่มีใครที่สามารถฆ่าไอ้ creeper นั่นได้และนี่ก็คือสมบัติของนายที่ฉันอยากจะมอบให้
ว้าวโคตรเจ๋งเลยฮ่า
ร่างของฉันอัปเกรดขึ้นด้วยอีกไม่นานฉันจะกลายร่างเป็น Chainsawman ที่แข็งแกร่งที่สุด
โว้งั้นเหรอเราไปกันเถอะ นี่เพื่อนเมื่อไหร่ฉันจะอัปเกรดเหมือนนายบ้างเนี่ย
อ๋ออีกไม่นานแกจะมีพลังรอให้ฉันอัปเกรดก่อนแล้วกันนะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะช่วยนายอย่างเต็มที่แน่นอนเพราะฉันน่าจะดูแลนายไปกันเถอะ
นั่นมันอะไรเนี่ยฮะรู้สึกว่ามันมีทหารคุ้มครองอยู่นะเพื่อนเราต้องแอบนะ
ไม่ต้องมันกลัวมันสิเฮ้หวัดดีพวกแกคือใครกันเนี่ยฉันกำลังตามหามนุษย์ที่มาจากต่างดาวน่ะโอ้อย่างนั้นเหรอโอ้โหโทษทีนะฉันไม่ได้มาจากต่างดาวฉันมาโลกใบนี้นะเฮ้ยแกอย่าเข้ามาหาฉันนะ
เฮ้ยใจเย็นๆก่อนสิคุณทหาร
เฮ้ยอย่าเข้าใกล้
อะไรวะเนี่ย
ฉันบอกเลยนะฉันสามารถจับพวกนายได้ฉันไม่อยากจะจับแต่พวกนายควรออกห่างจากที่นี่
มีอะไรเหรอครับเนี่ย
ก็ว่าฉันไม่อยากให้ผ่านแถวนี้ยังไงเรา
บ้านฉันอยู่นี่นะเฮ้ยยะเฮ้ยผมต้องมีพลังยะ
เฮ้ยอย่าเข้ามานะไอ้มนุษย์
โอ้ยนายมีปืน AK ปืนใหญ่ด้วย
อย่าเข้ามานะฉันจะยิงนะ
นี่นะอย่าอย่าฮะ
เฮ้ยอย่าเอ้ยทำไมแกเป็นตัวผิดปกติหรือเปล่าเนี่ย
เป็นไงเล่าตายซะโอ้เดี๋ยวนะทำไมโอ้โหทำไมมันตายอย่างอนาถเลยเนี่ยเพื่อน
โอ้ไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจที่มันจะฆ่าอย่างนี้นะขอโทษนะคุณตำรวจ
โอ้ดูร่างของฉันสิ
โอ้ร่างนายอัปเกรดขึ้นด้วยแฮะ
ฉันสามารถบินได้และนี่แหละคือร่างที่โหดที่สุดและแน่นอนฉันจะมีที่อยู่ใหม่
งั้นเราไปกันเถอะเฮ้ยย่าโอ้ มันมีตัวอะไรเนี่ยไม่ใช่สิมันมีรถอะไรวะเนี่ยรถถังอย่างนั้นเหรอเฮ้ยรอฉันด้วยสิโอ้โหบินโคตรเร็วเลยอะไอ้รถถังนี่มันอึดชะมัดเลยแฮะดูนี่สิทุกคนผมยิงมันโอ้โหไปตั้งหลายลูกมันยังไม่ระเบิดเลยอะแถมยังลอยด้วยอะเพื่อนรอฉันด้วยโอ้ยบินได้แล้วก็บินไม่รอฉันเลยนะเฮ้ยเพื่อนที่นี่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ที่นี่คือบ้านหลังใหม่ของฉันเองอะนะนี่มันคือบนอากาศเลยนะเนี่ย
โอ้นี่มันเกาะลอยฟ้าเหรอเนี่ยอ๋อเหมือนผมนั้นจะเห็นอะไรตรงนั้นน่ะมีอะไรอยู่ตรงนั้นอย่างนั้นเหรอ
คือที่อยู่ใหม่ของฉันนั่นเองอะนะ
แล้วผมจะสามารถบินได้หรือเปล่าเนี่ย
แน่นอนฉันให้แกนั้นบินได้เฮ้ยอะ
เฮ้ย ไม่สิฉันต้องมีปีกเหมือนนายสิรอฉันด้วยเฮ้ยว้าวเหมือนฉันจะมีปีกด้วยฮะว้าวนี่ผมบินได้ด้วย
รีบตามมาเร็วเข้า
โอ้ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยฮะเหมือนผมน่าจะเห็น Chainsawman หลายตัวเลยนะเนี่ยนี่มันที่อยู่ของ Chainsawman ที่อยู่บนอวกาศอย่างนั้นเหรอว้าวโคตรเจ๋งนายจะไปไหนเนี่ย
อ๋อมาดูนี่สิฉันเหมือนจะมีบ่อน้ำที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะ ที่อยู่ใหม่ของฉันนี่มันโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ย
ว้าวบ่อน้ำใหญ่จริงด้วยแล้วทำไมต้องอยู่บนอากาศนะวะเนี่ยฮะ
ก็เพราะว่าฉันมีปีกฉันก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่บนอากาศนั่นเองอะนะเพื่อไม่ให้สิ่งต่างๆเข้ามายุ่งกับฉันนะ
โอ้แน่นอนนะสินะเพราะนายคือตัวที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะ <laughs> เฮ้อช่วยฉันแล้วนายก็อัปเกรดอย่างนั้นเหรอ
เอาละฉันคิดว่าเราควรพักที่นี่แล้วก็ควรที่จะทำอะไรสักอย่างต่อไปอะนะ
แล้วนี่เราจะเอายังไงกันดีต่อนี่เพื่อน
อ๋อหลังจากนี้นะเราจะซ่อมแซมบ้านของเราและเราก็จะทำให้บนอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดเพราะว่าฉันนี่คือคนครอบครองยังไงเรา ฉันคือ Chainsawman
เดี๋ยวนะเพื่อนเหมือนฉันจะเห็น
มันตาย
มันตายแล้วเหรอเอ้ามันตายแล้วเหรอ
ใช่นะสิ
ว้าวนายดูแลเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงด้วยนะ
โอ้ยฉันเหนื่อยชะมัดเลยแฮะ
แล้วผมมาทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่านี่ผมยังไม่ได้ใช้พลังของตัวเองเลยเนี่ยเอ้ยโดนไฟเอ้ยช่วยด้วย